ก็วันนี้เนี่ยผมจะเอา Supra ไปนะครับ พอดีว่าผมอ่ะจะเอารถไปให้เขาดูเรื่องสีหน่อยเนาะแล้วก็ดูเรื่อง body นะฮะว่าเราจะเก็บงานยังไง เราจะทำยังไงเนาะ
Body รอบนอกภายในเราจะเก็บอะไรไหมพวกคิ้วขอบยางเราก็อาจจะต้องซื้อมา อยากให้เตรียม body part ให้ครบ body part ที่เรารู้สึกว่าไอชิ้นนี้ไม่สวยชิ้นนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องรื้อออกเช่นทำสีอย่างเงี้ยเอาเราจะต้องรื้อกระจกหน้าออกกระจกหลังออกอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนคิ้วยางไปเลย
อ่า
โอ้โหแม่ง
<laughs> อารมณ์มันได้นะ โอ้ อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kob Wongsawat อีกหนึ่งรอบนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับไปอู่ เอส เจ Garage แล้วนะครับผมก็คืออู่พี่เม้งเนาะก็วันนี้เนี่ยผมจะเอา Supra ไปนะครับพอดีว่าผมอ่ะจะเอารถไปให้เขาดูเรื่องสีหน่อยเนาะแล้วก็ดูเรื่อง body นะฮะว่าเราจะเก็บงานยังไง เราจะทำยังไงเนาะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากใช้มันอยู่ก็เลยว่าจะยังไม่ restore ตอนนี้เนาะเดี๋ยวลองไปคุยพี่เม้งอีกทีเนาะว่ามันพอจะทำแบบไหนได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับไปอู่ เอส เจ Garage เลยนะฮะไป จริงๆวันนี้เนี่ยที่เราออกไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่าวันสุดท้ายแล้วกันเนาะพอดีว่าเดี๋ยวผมจะให้เอารถคันนี้ไปให้พี่ตู่ ทำอีกรอบหนึ่งนะ ถึงเกียร์มันเร้าใจนะ <laughs> เล่าต่อ เออ ก็จะเอาให้พี่ตู่โคราชดูอีกรอบนะ เพราะว่ามันจะมีบางจุดเนี่ยที่เราอยากให้เขาช่วยดูให้เนาะอย่างเช่นตรงแท่นตรงเกียร์ตรงนี้นะ ก็อยากให้เขาปรับให้มันดูแบบว่า ให้มันรูรูน้อยลงนิดนึงเนาะ ปกติแล้วแกจะเป็นคนแบบปิดปิดแน่นแหละ แต่ว่าเราอยากให้ให้ลองท่านี้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ แต่บังเอิญว่ามันยังมีกลิ่นเข้าอะไรเข้าเนาะ เราก็จำเป็นต้องต้องแบบนี้ไปก่อนนะ หลักๆอ่ะที่ไปอ่ะก็คือไปจูนอีกรอบนึงนะ ที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้เราเปลี่ยนเสื้อสูบไปนะครับ แล้วก็เราต้องประกอบเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งแค่ประกอบเฉยๆแหละ แต่ว่าเราก็ต้องรอเคลียร์ลงเคลียร์แล้วนะให้เรียบร้อยเนาะ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวรอเนาะเรื่องการทำสีเตรียมของเตรียมของอะไรไว้ให้กับพี่เม้งนะฮะโอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเจอกันที่อู่ เอส เจ Garage กันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะทุกคน ลุ้นมากนะว่าน้ำมันจะหมดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันปริ่มมากนะ แล้วคันนี้มันกินน้ำมันค่อนข้างเอาเรื่องเลย <laughs> คือเราขับมาหลายวันแล้วเราก็ขี้เกียจเติมไง วันนี้แบบมันจำเป็นต้องเติมนะไม่รู้มีใครหลายๆคนเป็นไหม ถ้ามันไม่ถึงขีดเนี่ยจะไม่เติมกันนะ <laughs> วันนี้ก็ลุ้นนะฮะลุ้นลุ้นอยู่ หวังว่าจะรอดนะ <laughs> เอาอีเต็มครับผม ครับผม เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ <laughs> ใครดูช่องพี่ไหม อ๋อทำนี่ใน YouTube KOb Wongsawat ลอง search ดู ใช่ ลอง search ดูนะ โอเค ได้ เจอกันครับผม ได้ พี่ประเจิมประจำ น้องบอกว่าให้มาเติมบ่อยๆนะสงสัยชอบจริงนะไป อ่ะทุกคนครับถึงแล้วนะครับอู่ที่อู่เจนะอ้าวพี่พี่ฝนนี่ครับ เฮียเจอเฮียเม้งแล้ว เฮียเม้งเปิดฝาโปร่งก่อนเลยนะอันดับแรกที่เคยคุยเฮียว่าจะรีใช่ไหมแต่ตอนนี้คือแบบอยากแบบเปลี่ยน part เดิมทำขับไปก่อนอะไรเงี้ยอยากให้เฮียดูว่ามันมันมันต้องใช้ของเดิมของอะไรบ้าง
ของเดิมเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูกันชนหน้า
พันม้าพันม้า พันม้า
<laughs> อ่าโอเค
พันม้า พี่ฝนแค่อย่างเกียร์ ดูเกียร์ดิ
ได้ยินได้ยินเฮียพูดไงก็ได้ยิน <laughs> ให้ฝนดูเกียร์
ตึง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 อย่างเดียวเลย
อ่า
ทำให้ด้วย restore ลอกคำสีรอบคัน ใช่
เดี๋ยวพี่ฝนจัดให้นะ แต่เบื้องต้นผมว่าจะแบบเปลี่ยน part ขับก่อนเลยเฮีย
อ๋อเปลี่ยน part ก็ได้
ใช่ แต่ผมว่าจะให้เฮียดูด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าตรงนี้เฮียเฮียดูก่อนได้ตรงด้านในตรงเนี้ยมันซับกันชนมันไม่มีมาถ้าเกิดซื้อมามันต้องปาดไปเฮียเดี๋ยวให้เฮียดู
ล้อเหรอ ซุ้มล้อพลาสติกซุ้มล้อ
ใช่มันต้องปาดไหม มันมีซับกันชนด้วย อาจจะต้องมาแต่งจริงใช่ไหมครับ
เปิด manual ดูเลย เราเปิด manual ดูเลยว่ามีอะไรบ้างอะแล้วเบิกมาเลย
อ๋อ เบิกมาเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ part Supra บางชิ้นมันไม่มีแล้วนะ
เอาเหรอครับ
เบิกโตต้าไทยแลนด์ก็ได้
อ๋อที่ผมที่ผมคิดว่าจะเบิกก็มีกาบข้างเนี่ยสเกิร์ตข้างตรงนี้ไง
มันจะหายากหน่อย
ก็จะเอาของเดิมแล้วก็ เฮียว่าใส่หางไม่ใส่หางดีใส่หางเดิมหรือว่าไม่ใส่หางดี
แล้วแต่ชอบเลยอ่ะ
แล้วแต่ชอบเนาะ
เอานี้ออกเหรอ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอาหางออกอ่ะ ก็จะใส่นี้ไว้ อยากให้ทุกคนช่วยคิดก็ได้ทุกคนคอมเมนต์มานะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่หางแต่ผมใส่อันนี้ไว้ หรือว่าเอานี้ออกก็ใส่หางเดิม <laughs>
ต้องทำเป็นสไตล์รถ drag ก็ต้องนี่เลย
ต้องเรียบไหม
ต้องเอาออกถ้าเป็นทำเป็นสไตล์แบบรถ drag แบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
นะ
อืม
อาจอาจอาจจะต้องเอาออกนะ
ใช่แล้วก็เก็บรายละเอียดหน่อย
เออ แล้วอย่างไออย่างรูเฮียรูนี้เราทำไงครับ
ก็ต้องเชื่อม
พวกรูขา
ถ้ารูเงี้ยก็ต้องเชื่อม
ปกติก็เชื่อม
ถ้าจะเอาออกใช่คือถ้าเกิดแบบเราคิดว่าจะใส่อีกเงี้ยเราก็อาจจะแบบเอาสติกเกอร์สีขาว
เอาง่าย
กลมๆกลมๆแล้วก็แบบปิดปิดปิดไว้อะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
มันก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันน่าจะมาใส่อีกหรือเปล่าถ้าเกิดเราใส่อีกเราก็ สติกเกอร์สีที่ใกล้เคียงหน่อยแล้วก็มาปิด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 เอา
อ๋อ
น่าจะดีกว่านะ
แล้วยิงสีตรงนี้เฮียที่มันเป็นแตกๆเนี่ย
สีแตกมันต้องทำบางทีมันอาจจะแบบกระแทกซุ้มมาอะไรเงี้ยเคยกระแทกซุ้มมาเคยทำสีมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ เราเก็บเฉพาะจุดได้ไหมครับ
ไม่ได้ถ้าทำต้องทำทั้งชิ้น
อ๋อ
ทำหมดนี่แล้วตรงนี้มีรอยต่อไม่ได้ก็ต้อง ต้องเก็บเก็บไป จะดีกว่า
เหมือนอาบน้ำเลยเนาะ
ใช่ถ้าเกิดทำมันต้องทำเยอะเลยอ่ะก็ถ้าซื้อพาซื้ออะไรมาแล้วทำทีเดียวก็จะดีกว่าแล้วจะเก็บงานเก็บอะไรก็ทีเดียว
ทีเดียวดีกว่าเนาะ
ซื้อของก่อนตอนเนี้ย
ซื้อของก่อนเนาะ
ก็ตอนแรกบอกให้ซื้อของก่อนแต่ไปทำเครื่องก่อนแต่ก็ดีนะ
<laughs> อ่ะ
ก็จบเลยรู้ทรงแล้วรู้ทรงว่าเป็นท่าท่านี้แล้วก็จะได้ทำ
รู้ทรงละ ทำสีทีเดียว
body ก็ว่ากันไป
เกิดคำถามเนี่ยถ้าเกิดคนจะปั้นรถอะทำเครื่องก่อนหรือทำ body ก่อน ถ้าในสายตาเฮียแล้วกัน
เอาตรงๆนะ
อ่า
ควรทำ body ก่อน
คนทำ body ก่อน
ใช่
แล้วก็ไปใส่เครื่องทีหลัง
ใช่ใส่เครื่องทีหลังแต่ทีเนี้ยบางคน concept จบแล้ว
อ่ะฮะ
อ่ะ concept ว่าเฮ้ยฉันจะเอาเครื่องประมาณนี้นะอ่า part นี้นะมันจบแล้วแต่คือคันเนี้ยวันนั้นน่ะที่ที่คุยกันน่ะ
อ๋อ
concept มันยังไม่จบ
ใช่
อ่ะเลยก็เลยไม่รู้ทรงอะไรเลยอ่ะงั้นไปทำเครื่องก่อน
อ๋อเพราะมันจะได้รู้ว่าเราต้องตัดแต่งเติมตรงไหน
ใช่เพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่าง อย่างที่เขาทำมาเขาก็ไอ้นี่เลย คือเขารู้ว่า <coughs> คือจะได้ไม่ต้องไปยกเครื่องออกอีกเขาก็เลยทำสีเก็บสีมาหมดเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วเจาะลงตรงไหนเขาก็ทำให้ก็โอเคนะ
อ๋อเพราะว่ารูตรงนี้เราก็ไม่มั่นใจเนาะว่ามันจะต้องคว้านอะไรขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวก็ต้องกลับมาอู่สีอีกรอบนึง
ใช่มันจะ
มันก็แล้วแต่ step คนเนาะ
ซ้ำซ้อน แล้วแต่ว่าเราจะทำแบบไหน
อืม
อยากจะให้แบบ ทำสีก็ทำเลยอะ
ทำไปเลย
ลอก
อ๋อ
ลอกไปเลยเอาปิ้งกระดองออกมาเลยยกกระดองออกมาทำเลย
อ่า โอเค
ทีเดียวเอาให้จบตอนนี้ก็ขับก่อนเลยขับใช้ก่อนดูทรง
โอเค
เก็บเครื่องให้เสร็จแล้วเราก็เอามาทำหรือทำอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ อืม
แต่ส่วนตรงนี้มันก็สวยละเราก็ไม่ไม่ต้องไปยุ่งมันเราก็ทำเฉพาะอ่า body รอบนอกภายในเราจะเก็บอะไรไหมพวกคิ้วขอบยางเราก็อาจจะต้องซื้อมา
อื
จะได้ทีเดียว
ม แต่ถ้าปิ้งแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีนึงนะ
ก็ถ้าจะปิ้งก็หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่มันก็จะทำระดับไหนมันก็ต้องดู
ปิ้งกระดองคืออะไรครับเฮีย
ปิ้งกระดองอ๋อปิ้งกระดองก็คือแบบรื้อลงหมดเลย
อ่ะฮะ
รื้อภายนงภายในออกหมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ย
ก็คือไม่มีของอะไรเหลือเลย
ก็เหลือแต่โครงอะไรเงี้ย
เหลือแต่โครงเลยแล้วเราก็ปิ้งทำทุกท่าเลยนะ
ใช่ ใช่
ส่วนตัวผมตอนนี้ก็คือว่าจะขับท่านี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจองจองคิวเฮีย ทีหลังว่าจะทำอะไรบ้างนะตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เฮียบอกว่าควรจะเตรียมอะไรบ้างไหนเฮียบอกบอกคร่าวๆไว้ก่อนก็ได้
อยากให้เตรียม body part ให้ครบ body part ที่เรารู้สึกว่าไอชิ้นนี้ไม่สวยชิ้นนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องรื้อออกเช่นทำสีอย่างเงี้ยเอาเราจะต้องรื้อกระจกหน้าออกกระจกหลังออกอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนคิ้วยางไปเลย
อ่า อ๋อมันมีอะไรบ้างที่รื้อแล้วเสียเฮียที่ต้องเบิกเผื่อ
ก็อย่างอย่างเงี้ยอย่างคิ้วยางเงี้ยก็ควรอยากให้เปลี่ยนเพราะถ้าเราถอดกระจกเราก็เปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ยมันเริ่มแต่นี่เขาก็ ก็สวยอยู่นะก็ก็มันยังนิ่มอยู่นะเขาอาจจะเพิ่งเปลี่ยนมาหรือเปล่าแต่อย่างเงี้ยถ้าเราอย่างเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยก็ดีแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีเปลี่ยนเราก็อาจจะต้อง
อ่าฮะ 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 อืม
บิวเอาหรือไม่แต่เปลี่ยนอะดีกว่า
พวกขอบกระจกใช่ไหมอ่ะ
ใช่พวกคิ้วยางพวกเนี้ยแล้วก็ยาง ยางนี้ก็พอได้
อ่าฮะ
แต่พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยคันนี้มันจะไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยสวยหน่อยสองข้างแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็สเกิร์ตอะสเกิร์ตกันชนกันชนต้องดูอาจจะหาสภาพที่สวยกว่านี้หรืออาจจะอันนี้ก็ได้แต่พวกพลาสติกซุ้มล้ออะคือตอนเนี้ยมันไม่มี
อ๋อ ใช่
แต่ถ้าเราแบบถ้าเราเก็บเรามีปุ๊บมันก็จบมันก็จะสวย
อ๋อ
ตอนนี้ทรงอะมันทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดแล้วแต่แค่รายละเอียดเช่นพลาสติกซุ้มล้ออะไรพวกเนี้ยพอมีพลาสติกซุ้มล้อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลาวิ่งเลอะมันก็ไม่สาดมาที่ประตู
อ่าใช่เราใช้งานได้
ใช่
งั้นพวกอารมณ์อะไรก็ต้องเตรียมให้เรียบร้อยเลยเนาะ พวกแบบลูกยงลูกรังทุกเกือบทุกอย่างเลยเนาะเตรียมเผื่อไว้น่าจะปลายปีเนาะเห็นเนาะอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ ขับให้เสร็จก่อน
ขายเผื่อก่อนนะ
รู้ทรงให้ได้ก่อน จริงนะ
<laughs> โอ้เอาเรื่อง
รู้ทรงก่อนว่าตัวเองชอบอะไรแต่เครื่องโอ้โหโคตรโหดเลย
ผมได้ไง
โหด
<laughs> เออผมถามนิดนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าไอ้กลิ่นกลิ่นมันเข้าห้องเครื่องตรง firewall มันต้องทำไงบ้างครับถ้าตอนเราปิ้งเราทำอะไรได้บ้าง
ก็โดยส่วนมากอ่ะไอ้ไอ้ลมที่เข้าเครื่องเข้าตรงเนี้ยปุ๊บอ่ะแล้วเข้าข้างในที่ตู้แอร์เขาก็จะอุดเลย
อ๋ออุดหมดเลย
เขาจะอุดไม่มีต้องไม่ต้องเอาลมข้างนอกเข้าไง
ไม่ต้องเลย
ใช่แต่ทีเนี้ยในความรั่วไม่รู้ว่าคือคันเนี้ยถังเอซุกใต้ท้องฮะ
ถัง A ไม่มีครับก็คือเราเป็นพลาสติกในถังเลย
อ๋อ
หรือว่ามันมาจากดักไอนะผมว่าน่าจะใช่นะว่าผมปิดปิดรูด้านท้ายมันก็กลิ่นก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
ปิดรูด้านท้าย
ใช่ผมเอาสติ๊กเกอร์แปะไว้
ก็นี่ไงนี่ไงรูที่เข้าแล้วไอ้สองรูนี้ก็
ใช่ ก็อาจจะเข้าเช่นกัน
ก็ ใช่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันมันเข้าไปที่
อ๋อ
firewall หรือเปล่า
อ๋อวันนี้ทุกคนเนี่ยรูตรงนี้นะที่เม้งบอกอาจจะเข้าได้อีกนะรูเล็กๆตรงนี้
ก็ก็อาจจะเนี้ยมันเข้าไปแล้วก็ม้วนเข้าตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยยางนี้มันดีแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดนี้มันเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็ม้วนเข้านี่ได้เอาสติ๊กเกอร์แปะก่อนสองอัน
อ๋อ อ๋อลอง test ดู
พี่ชาติเอาไฟฉายส่องให้หน่อยว่ามีน้ำมันเบนซินเยิ้มๆป่ะ เดี๋ยวลองดู
โอเค
มีแต่สติ๊กเกอร์สีดำว่ะ
เดี๋ยวเม้งช่วยดู ได้ไม่เป็นไรเฮียเราแปะแบบอันนี้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวผมจะส่งไปให้เขาจูน เร็วๆนี้ละ
หรอ
ใช่ครับ
เออก็ลุกดำด้านได้อยู่นะ
<laughs> ลองแปะไว้ก่อน
ฮะเนี่ยต้องอย่างงี้
นี่ตรงนี้ทุกคนนี่แปะตรงนี้ไปก่อนสองรูนะ พี่ชาติสวัสดีครับ
ชาติออกทีวีก็
สนใจทำ เจ แซด บ้างไหมครับ
เนี่ยพี่ชาติน้ำมันมันมันมีกลิ่นเบนซินเข้ารถเยอะ
ซึมไหมครับ อ๋อซึมใช่ไหมฮะ
อันนี้มีในตัน
มีเลยนะ
ในตัด
เราไม่มีครับพี่ชาติใจเย็นนะ
เอาไว้นึกว่า
อุ้ยร้อนเฮียระวัง นี่ก็ให้พี่ๆดูก่อนนะว่าเป็นไงนะ เราได้เทสดูก่อนนะว่ากลิ่นมันมาจากตรงส่วนนี้หรือเปล่าหรือว่าลองปิดดูแล้วหายอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนมาทำอีกรอบนึงมันจะได้ง่ายต่อการทำเดี๋ยวให้พี่เม้งดูไปคร่าวๆก่อน คือซึมมันเฮียก็จะไล่ดูก่อนนะว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหม
ก็ถ้าถ้าสมมติมีกลิ่นน้ำมันเบนซินอ่ะมันก็อาจจะมีแบบจุดข้อต่อ
อืม
จุดข้อต่อน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ คือเร่งมันหน่อยนิดนึงกึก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 อ่ะค่อยๆเร่งมันอ่ะ
อืม
เร่งมันเพื่อที่แบบเออเฮ้ยเขาขันมาดีแล้วแต่ระยะมันขยับตัวมันอะไรเงี้ยปุ๊บมันมีอาจจะแบบ
อ๋อ มันเพิ่งประกอบมาด้วยเนาะ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ค่อยๆไล่เอา
ต้องทวนดู สามพันสี่
สามพันสี่ครับ
สามพันสี่พี่ชาติ
<laughs> ลองขับป่ะเฮีย สักหน่อยดีกว่าปะ
อยากนั่งอ่ะ
จะเทสหน่อยว่ามันมีกลิ่นน้ำมันเปล่า
นั่งอ่ะ ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งหน่อย
<laughs>
ไม่ได้ขับเร็ว
อะไรนะ
ไม่ได้ขับเร็วพี่ชาติปะ
ขับช้า
นั่งไงดิลองดู
นี่ก็อู่เฮียรถเต็มตลอดเลยนะทุกคนเต็ม เต็มหมดเลยอ่ะ นี่ก็เป็นซูบารุไงคันที่ว่าตอนนั้นว่าบอกว่าแกทำจะขายนี่ก็ออกมาทำละ อันนี้ก็จะเป็นรถแกอีกคันหนึ่งเนาะ ใครจะ service ซูบารุก็มานี่ได้นะหรือว่าทำสีเนาะ มานี่ได้เลย
อะไรกัน
ฮะ
แม่ง service อีกอะ เมียบอกให้เลิก
<laughs> อะไรนะ
เมียบอกให้เลิก
เฮียบอกให้เลิกเหรอ <laughs> ใจมันรักไอ้เฮีย
อืม
ป่า
เนี่ยอยากให้ร่องไฟเนี่ยมันได้กว่านี้หน่อยให้มันชิดกว่านี้นิดนึง
อืมตรงไหนเฮียร่องไฟตรงนี้เหรอ
อืมนิดนึง
แกมันชิดกว่านี้นะ
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าทรงเดิมมันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ
เนี่ยเพราะไฟมันมันไอ้นี่ออกมาหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องแก้เนาะ
ใช่ไฟมันโปนออกมา
อืม
เฮียว่ามันต้องทำหน้าใหม่อ่ะ
ต้องทำใหม่หมดเลย
มันต้องไม่ได้ทำใหม่หรอกแค่จัดทรงมันหน่อยอ่ะ
อืม
ประกบขับให้หน่อย
เฮ้ยเฮียขับดีกว่าง่ายขับง่าย
ขับจะรู้อ่ะ
จัดเลย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวพา
พันม้านะ
พี่เม้งไปจัดหน่อย พันม้าพันม้า <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราพาพี่เม้งนะฮะไปลองพันม้ากันหน่อย
อ๋ออันนี้คือมันเป็นพ่น ที อาร์ ดี มันพ่น
อะไรเฮีย
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นชิ้นที่พ่นมา
เดี๋ยวเราพ่นใหม่ได้เนาะ
พ่นเหรอมันต้องดูอ่ะ ถามว่าเก็บได้ไหมก็ได้
แต่ตอนซัดต้องปิดแอร์นะคันนี้ เสียวเสียว
ไม่ซัด เออเกียร์แม่งเข้าง่ายว่ะ
เอาไงไหม
ง่าย
นุ่มปะ
ระยะคัดระยะคัดก็ดีเออ
โอเคเลยนะ ปล่อยไหลได้เลยเฮียลองปล่อยไหลดูใส่เกียร์หนึ่งดึงข้างหลัง
เดี๋ยวถอยก่อน
เออใช่ต้องดึงนี่
ซ้อมไปก่อน
ซ้อมซ้อมซ้อม
เผื่อซื้อใส่ตัวเองบ้าง
<laughs>
โอ้โหเต้น
เต้นนะ
เอากลางคาร์บอนเหรอ
ไม่พอกลางธรรมดาเลยครับ
คัดสามแผ่น
สี่แผ่น <laughs> คัดเป็นไงหนักไหมไม่ค่อยหนักเนาะ
ไม่หนักนิ่มมากเลยอ่ะ
นิ่มเลยเนาะรอบนู้นนะที่ผมบอกเขาให้อยากให้คัดนิ่มเขารอบนี้จัดนิ่มมากเลยแจ๋วเลยอ่ะขับง่ายเลย ไม่ชินไม่ชิน
คัดนิ่มจัด
ต้องเบิ้ลเบิ้ลหน่อยอ่ะ เปลี่ยนเกียร์แล้วประมาณสามพันกว่าสี่พันรอบได้อยู่อะ
ตั้งศูนย์ยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เหม็นน้ำมันไม่หายหรอก
ไม่หายเนาะ
มันต้อง fitting อ่ะต้องเร่งนิดนึง
อ๋อต้องเร่งนิดนึงเนาะเดี๋ยวเขาให้ให้เขาช่วยดูให้เพราะเดี๋ยวเรากลับไปให้เขาไล่อยู่ดีเดี๋ยวผมผมมีให้เขาเก็บเก็บรายละเอียดอยู่ แต่นี้ยังยังไม่ได้จูนแน่นี่นะ ยังไม่ได้จูนแบบตัด
แต่เนี่ยมันดึงได้เลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เหยียบคลัตช์
อ๋อแต่รอบต่ำรอบรอบสูงดึงไม่ได้ มันจะหัวทิ่ม
อ๋อ
มันมันต้องมี strain gauge คอยตัดไง
ต้องไปตั้งศูนย์หน่อย
ตั้งศูนย์หน่อยนะ
เขาอาจจะตั้งมาแล้วล่ะแต่ว่ามันนิดหน่อยนิดนิดนิดเดียวอ่ะเราก็แบบไปเก็บหน่อยเดี๋ยวให้
ครับ ผมว่าจะแค่เก็บช่วงเลี้ยวช่วงนี้นิดนึง
เป็นไรวงเลี้ยวเหรอ
ใช่ใช่วงเลี้ยวมันยังไม่ไม่ถูกใจผมแล้วกัน
เป็นไรอ่ะ
มันยังวิววิวนิดนึงสำหรับผมนะ
อันนั้นมุม camber ล่ะ
เออใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่ารถ drag มันต้องสไตล์นี้หรือเปล่าถ้ามันต้องเป็นสไตล์นี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่รถ drag รถ drag อะล้อหลังมันต้องตรง
อ๋อ
ล้อหน้ามันก็มันก็ควรที่ตรงมันมันอยู่ที่ว่าจะ setting ไปแบบไหนอ่ะ
อ๋อ
ขับเรื่อยๆนะเขาบอกว่า run-in เนี่ยเหรอ
เรื่อยๆคันนี้ตอนนี้ไม่ได้ขับเร็วเลย
โอ้โหเกียร์เอาเรื่องนะ
<laughs>
คุยกันแทบไม่รู้เรื่องอ่ะ
ดังเอาเรื่อง
กบขับเข้ามากบว่าขับเรื่อยๆนี่
เรื่อยๆครับเรื่อย
เฮ้ยเฮียก็ฮาเล่เปล่าวะเสียงฮาเล่เปล่าวะทำไมมันทำไมมันไม่มันต้องวิ่งเร็วหรือว่าเสียงนี้นะ
ๆรอ <laughs> หรือบึ้มงวเลยนะ
โอ้โหลั่นเลย
<laughs>
เฮ้ยพวงมาลัยเดิมแม่งคลาสสิกอยู่ว่ะ
นะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผมก็ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนกัน
เออ รถซิ่งพวงมาลัยเดิมว่ะ เหมือนแบบ
<laughs> ผมว่าจะเอาเบาะเดิมมาด้วย
เอา ใช่
มีคนบอกให้เปลี่ยนผมไม่อยากเปลี่ยนเลย
เหมือนเอารถบ้านมาใส่เครื่องซิ่ง
มันเขาเรียกฝรั่งไม่รู้เขาเรียกว่าถูกเรียกผมเรียกถูกป่ะนะที่เขาบอกว่าเรียกอะไร sleeper car แต่มันคงอีกแบบนึงเนาะอันนั้นคงแบบเป็น
เออ
วี แปด อะไรเงี้ยนะแต่เราก็เป็นรถซิ่งแบบอย่างเงี้ยประมาณนี้ดิ
เนี่ยชอบเลยอ่ะ
ชอบเลยนะ
ชอบแบบเนี้ย ขับดีกว่าของเดิมเยอะเลยอ่ะคนละคันเลยอ่ะ
ดีกว่า คนละคันเลยนะ
คนละคันเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยโช้คคราวไปแล้วมันย้วยปั๊บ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 อ่ะอันเนี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะ
เออ ไม่มีแล้วเนาะ แต่ว่าที่หน้ามันไวขึ้นมันอาจจะเป็น camber เนาะ
มันอยู่ที่มุมโทถึงบอกว่าไปตั้งศูนย์ดูไหมเดี๋ยวไปดูกัน
เอาเหรอ
ไปดูที่เครื่องตั้งศูนย์กันก็ได้
อ๋อว่าเดี๋ยวกลับมาอีกรอบก็ได้เฮีย
เดี๋ยว ลองทำก็ทำไปก็ได้
หรอ
เราจะได้รู้
อ๋อ
กลิ่นเข้าเยอะกว่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เขารื้อคอนโซลป่ะตอนทำอ่ะ
ผมว่าไม่น่ารื้อนะ
รื้อนี่เขารื้อตรงนี้นี่
รื้อตรงนี้แล้วก็รื้อแค่ตรงจุดจุดตรงนี้หน่อย อันนี้
เขาน่าจะต้องรื้อแหละเพราะว่าสายไฟอ่ะสายไฟเดิมทั้งพวงอ่ะหมดเลย ไม่เหลือเลยแล้วก็ต้องเดินแบบ
อ๋อ ก็คงต้องรื้ออะเนาะ
ขึ้น เขาน่าจะขึ้นสายไฟใหม่หมดเลยอ่ะ
อ๋อโอเคก็ต้องเฮียเม้งดูนะผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน จริงๆคันนี้ผมว่าถ้าแบบเก็บภายในอะแล้วก็เก็บพวกแบบเหม็นอะไรเงี้ยก็ขับสบายแล้วสำหรับผมนะ คือเรื่องเสียงเก็บไม่ได้แล้ว
จริงๆ เสียงอันนี้เหรอ
<laughs> ใช่
เสียงอันเนี้ย
อาอาอาจจะดีขึ้นเนาะถ้าว่าผมผมให้เขาปิดเนี่ยตรงเนี้ยทุกคนตรงเนี้ยตรงเนี้ย
คันเกียร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คันเกียร์มันปิดสนิทแล้วแต่ต้องดูว่ามันมีคือเราไม่รู้ว่าข้างในมันอาจจะมีช่องอะไรที่ยังไม่ได้ปิดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแบบไม่สนิทหรือเปล่าตอนทำสีเราก็ต้องมารื้อดูอีกทีว่าเขาปิดตรงไหนเสริมได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อให้มันนิ่งให้มันเงียบขึ้น
แน่เพราะว่าคันเกียร์มันมันสนิทของมันอยู่แล้วอะ
อ๋อโอเค
เพราะนี่คันนี้เป็นเกียร์โยงนี่ ไม่ได้ใช้สายนี่ ไม่รู้อ่ะเคยเคย
ไม่มั่นใจ
เคย เคยขับ สองเจ สมัยก่อนอ่ะ
มันมีทั้งโยงกับไม่โยงนะผมจำได้อยู่
ส่วนมากเป็นเกียร์โยงดิ ถ้า Supra มันหกเกียร์มันต้องเป็นเกียร์โยงดิ
ผมเห็นคน โยงนะ
ไม่ได้ใช้สาย เนี่ยกินกาแฟก็โอเคนะ
ขับเรื่อยๆ
เออ ของข้างในเหรออ๋อมีไว้คุย
<laughs> มีมีไม่คุยอย่างเดียวครับ
เออมีอ่ะมีผมมีทุกอย่างครับ เนี่ยข้อเสียของเกียร์แบบเนี้ย มันไม่สามารถขับใส่เกียร์ว่างได้เลย
ได้
ทำไง
อ๋อก็ปึ้งปึ้งปึ้งจนจนนู่นไง
บ้า ไม่คือแบบเราขับขับอยู่อ่ะเราจะมาอยู่ดีมาเข้าเกียร์ว่างไม่ได้นะ
อ๋อใช่ใช่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นระบบไฮดรอลิกคันนี้ต้องดีนะ
อ๋อ
เอากบว่าจริงป่ะ
ใช่
เราเราขับเกียร์ H pattern เนี่ย แม่งเมื่อยเว้ยเราต้องการไหลอ่ะ
อ่าอันอันนี้ไม่ได้นะ
อันนี้ไม่ได้ อ่า โอ้ถ้าเป็นแบบรถรถแบบ circuit เนาะ
มันจัดอ่ะ
โอ้โหแม่ง
<laughs> อารมณ์มันได้นะ
โอ้
<laughs>
เอารถแดกมาเข้าโค้งครับ อ่ะไฟอะไรกระพริบอ่ะ
เออมันเตือนไอ้นี่เฉยๆเขาตั้งไว้ต่ำเนี่ย
warning เหรอ
ไอ้ warning ไอ้ น้ำ oil temp ใช่
oil temp oil temp เก้าสิบเจ็ดอ๋อ
ใช่ ยัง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 ไม่ได้ตั้งทุกอย่างให้เรียบร้อยแค่เอามา run-in ก่อนก็อย่างที่ผมบอกทุกคนคันนี้ก็แค่เอามา run-in ก่อนนะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะหลายๆอย่างเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บรายละเอียดกันอีกรอบนะ อย่างว่าทุกคนเราเป็นรถใช้ถนนนะมันก็ต้องค่อยๆเก็บกันไปเนาะ
รถถนนเนี่ยทำยากกว่า เพราะว่าเวลาจูนเวลาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีเวลามากกว่าเขาก็ต้องไปขับมากกว่ารถรถ
อ๋อ อ๋อ
drag อะไปถึงก็หน้าเส้นเขาก็จูนเนี่ยแบบนั้นดู data log ได้แล้วเขาก็เอากันละ
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าคือเขาต้องเอา ทุกอย่างให้ peak ของเครื่อง
อ่าฮะ
แต่ว่ารถถนนน่ะเนี่ยขับรอบ สองพันสี่ กระตุกต้องดึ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 งอ้าว
ไม่ได้
คนจูนโดนแล้ว
โดนด่าละ
เออถ้าสมมติว่าของเรารถถนนเนี่ยเราต้องเนี่ย ไล่จูนทุกย่านทุกช่วงทุก paragraph ของกราฟทั้งหมดอ่ะเราก็ต้องจูนหมด
อ่าฮะ เพราะ
ทั้งไฟทั้งน้ำมัน
เพราะเฮียจะพูดบอกว่ารอบต่ำในการใช้ของรถแดงมันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีไม่เคยมีใครไม่มีใครใช้
เนาะ
ใช่ก็เนี่ย
เพราะรถ
รถ drag เอามาวิ่งคานก็วิ่งแบบ
ถนน
วนกลับแล้วก็เออ
อ๋อใช่
สมมติว่ารถแบบเครื่องแรงๆแบบ รถแบบโปรซิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะพอเขาวิ่งกันเสร็จปุ๊บขากลับนี่เขาลากกลับ
ใช่
อ่ะบางคันเขาลากกลับเลย
บางคันอะนะ
เพราะบางคันน่ะเสื้อไม่มีน้ำ
อ่าอันนี้จริงอันนี้จริงเพราะต้องควบคุมอุณหภูมิ
เอาจริงไหม อ่า
อ๋อจริงจริง
ก็ ก็ สตาร์ทเครื่อง ไม่เกินสิบนาที
อืม
แล้ววิ่งอ่ะเขาวิ่งกันหกวิไม่เหรอ
โอ้เร็วอ่ะใช่
เอาจริงไหมเอาจริงไหม
พวกหน้ายาวนะ
เออ แล้วโปรซิกเงี้ยโอ้โห
เอาเรื่อง
ถึงบอกว่าเวลาทำรถอะต้องดูวัตถุประสงค์ในการทำ
อืม
ว่าทำไปเพื่ออะไรอย่างคันเนี้ย เครื่องแรงวิ่งถนน
ก็ค่อยๆไล่กันไป
อ่าก็ต้องค่อยใช้รายละเอียดกับมันหน่อยมีเวลาให้มันมากหน่อย ไม่ง่ายนะทำรถแบบเนี้ย
ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
แต่เรื่องเหม็นนี่เดี๋ยวค่อยค่อยมาแก้ทีเดียวเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ เราต้องไปเปิดมันต้องไปเปิดดูทีเนาะเฮียเนาะ
มันคือกลิ่นรถซิ่งอ่ะ
<laughs> อีกแล้วอ่ะ
เราแม่งเราแม่งต้องมีเบนซินในกระแสเลือดอ่ะ
<laughs> โอ้ อ่าทุกคนถ้าเกิดใครขับรถแบบนี้อยู่พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากลับเข้าอู่กันทุกคน ก็ตอนแรกเฮียที่ผมอยากทำแค่ก็แค่เปลี่ยน part แล้วก็ว่าจะขับไปก่อนเปลี่ยน part เดิมเฮียว่าเป็นไง
ก็ได้นะ
ได้เนาะ
ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดกระจุกกระจิกก่อนเบิกของเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปเปิด part ดูแล้วว่าแบบพวกซุ้มล้อเราเอาอะไรมาใส่บ้างแล้วก็เก็บรายละเอียดให้มันดีแล้วก็เดี๋ยวซ่อมสีนิดหน่อย
อ๋อเราก็เหมือน fitting เข้าไปก่อนเนาะ
จัดหน้าจัดอะไรนิดหน่อย
อ๋อ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะขับไปก่อนแล้วก็แล้วเดี๋ยวค่อยนัดกับเฮียอีกทีว่าปลายปีหรือต้นปีหน้าเนาะ
ได้
แจ๋วเลยจัดไป
เดี๋ยวแต่งร่องไฟร่องอะไรเนี่ยเหมือนไฟมัน แหงนขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วแล้วถ้าเกิดระหว่างผมว่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากให้ทางเฮียทำสีพวก part ไปเลยก็ไม่ได้เนาะต้องเอารถมาจอดดีกว่าเนาะ
ไม่ได้ต้อง fitting ต้อง fitting คารถ
อ๋อต้อง fitting คารถ
ใช่ต้องต้องแก้ที่รถอย่างเดียว
อืม อันนี้ให้เม้งดูเพิ่มนะ
อ่ะ เดี๋ยวต้องอุดรูสองรูนี้ รูสายไฟเนี่ยรูสายไฟ
ไหนฮะ รูสายไฟต้องอุดด้วย
ต้องอุด
เหลืองๆใช่ไหมเฮียข้างใน
ใช่
อ๋อนี่ด้านในนะทุกคน
รู้ว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
ถ้ากลิ่นเข้าข้างใน
เอาเหรออันนี้เข้าได้เหมือนกัน
คือรถอ่ะที่นู่นเขาเป็นอู่เครื่อง
อ่ะฮะ
เราเป็นอู่ body แต่ทีเนี้ยปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะเนี่ยเรารู้ละที่เกิดอะไรเพราะว่าเราจากที่ลองอ่ะอ่ะเนี่ยกลิ่นน้ำมันเบนซินอยู่โซนนี้หมดเลย
บอดี้เนาะ อ่ะฮะ ใช่
แล้วมันเหม็นเข้ารถเอาเหม็นเข้ารถแล้วนี่รูอะไร
อ๋อ
มันเป็นรูสายไฟเก่า
อ่ะฮะ
อย่างที่บอกพอรูสายไฟเก่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หาลูกยางมาอุดอุดอุดแค่นั้นเองจบ
จบเลยเนาะเพราะเราก็อุดตรงนั้นหมดแล้ว
อืม ใช่
อ๋อเราก็ต้องไล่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 เอาหน่อย
ขับกลับไปซื้อลูกยางด้วยใช่ไหมได้ไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไล่มาไล่เปลี่ยนกับเฮียทีเดียวก็ได้เพราะเดี๋ยวต้องส่งเขาละอีกไม่กี่วันนี้ เดี๋ยวค่อยมาไล่เปลี่ยนกับเฮีย
ก็มาเก็บรายละเอียดเอาแล้วเดี๋ยวให้เขาจูนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็แบบอ่ะพอจูนเสร็จแล้วขับได้แล้วโอเคแล้วนะ
ได้ครับ นะฮะ
เราก็มีเวลากับตรงนี้หน่อยเช่นนะวันนี้ก็หาของก่อน
หาของรอ
ใช่
ได้ครับ
สีก็เก็บเฉพาะ ช่วงหัวแล้วก็ช่วงค้างช่วงข้างๆแค่นั้น
เอาง่ายๆก่อนนะ
ใช่เอาแบบแป๊บเดียวเสร็จ
อืม
ไม่ยากหรอก Supra ไม่มีอะไรหรอกเคยทำอยู่
เพราะเฮียเคยทำอยู่เนาะ
เฮ้ย
แล้วตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรทำเพิ่มเฮีย
ไม่มีเลย
อ้าวแล้วที่ทำขายอะคันไหนอะ
มีมีสีบอลสีบอลกำลังไอ้นี่อยู่กำลังกำลังทำอยู่
พาไปดูหน่อยดิ อันนี้ทำเป็นแบบไหนเผื่อคนดูก็อยากซื้อไง
อ๋อนี่ไงมีอันนี้ยังไม่ได้ทำคันนี้คันนี้รถน้องสาวเอามาเก็บ
อ๋อคันนี้จะรีเหมือนกัน
ก็เอามาเก็บห้องเครื่องหน่อย
เก็บรายละเอียดแล้วกันเนาะ
ใช่
แต่คันนี้ยังสวยอยู่
คันนี้ขับดีเกียร์
ผู้หญิงขับด้วย
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
รอโอ้ยสับสบาย
อันนี้อันนี้ จี ซี แปด
สี่สิบแปด
นี่ จี ซี แปด
ตัวตัวถังแท้
ตัวห่างแท้ห้องเครื่องสีเดิมอยู่เลย
อ๋อนี่อ่ะทุกคนสีเดิมอยู่นะ สีด้านๆเลย
ห้องเครื่องสีเดิมอยู่เลย วางเครื่องหมู
วางเครื่องหมูด้วย
ไอ้วางเครื่องเหยี่ยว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 ตัวใหม่ศูนย์สี่ละ
อ๋อเครื่องเหี่ยว อืม
เอ บี เอส รุ่นใหม่ละ
คือเผื่อบางคนไม่รู้ว่าเหี่ยวคืออะไรก็คือเป็นตัวที่ใหม่กว่า จี ซี แล้วกันเนาะเฮีย
ใช่ตาเหี่ยวปีศูนย์ห้า
เพราะว่าแต่เพราะว่า จี ซี เขาไม่ค่อยซีเรียสกันมากขนาดนั้น
เหยี่ยวศูนย์ห้าคอขาวแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องเป็นคอแดง
อ๋อเพราะเครื่องเดิมรุ่นปีของเขาก็เริ่มไปกันหมดแล้วเฮีย
ใช่ก็มาทำเอาเครื่องใหม่ขึ้นไปแต่ว่าคันนี้ยังเป็นโจทย์ใช้ห้าเกียร์
เนาะ อ๋อ
ไม่ได้เอาหกเกียร์มาใส่
อืมแล้ว part body ไงเวอร์ชันหก
body เหรอเวอร์ชันหก
เวอร์ชันหก
เวอร์ชันหกทั้งคันเดี๋ยวกำลังเก็บรายละเอียดกำลัง
คันเลยเนาะ
ค่อยๆไล่ประกอบ
อ๋อนู่นไงให้พี่เขาช่วยไล่ประกอบ ตอนนี้เริ่มไล่ประกอบจากห้องเครื่องก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ก็เช็ดทำความสะอาดน็อตเนิร์ดอันไหนชุบได้เดี๋ยวก็ไปชุบอะไรอย่างเงี้ย
คันนี้กลับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ดูเลย
ยังไม่ดูเลยนะ
ยังไม่ดูต้นทุนเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนนะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีนึง
เออซื้อมายังไม่ได้ขับเลยซื้อมาแล้วก็มาทำเลยอ่ะ ทำนานแล้ว
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาอัปเดตกันเฮียอีกที
ได้เลย
ผมถามเพิ่มเลยแล้วกันไหนๆก็มาละคันนี้จะขายเหมือนกัน
คันนี้ขาย
อืม
แต่ว่าห้องเครื่องมันยังไม่ได้ทำความสะอาดอ่ะก็พอรถน้องสาวเอาเอากลับมาให้ก็ทำแอร์ทำอะไรให้เรียบร้อยหมดละนี่อันนี้คันนี้ภายในรุ่นใหม่
อืม อ๋อภายในรุ่นใหม่แล้ว
มีสลูปด้วยมีสลูปมีสลูป
อ่ามีสลูปด้วยทุกคน
มีสลูปปัดหลังแล้วตรงรุ่น
อันนี้สลูปตรงรุ่น ปะหลังแล้ว
มีมีปัดหลังแล้วก็หางหลังเวอร์ชันหก
อืม
ภายในก็เป็นเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเก็บเก็บรายละเอียดหน่อย
อ๋อเป็นรุ่นใหม่แล้วน่า น่าใช้มาก
เกียร์ออโต้ขับสบาย
อืมเอ้ยผมเคยขับอยู่รถเฮียตอนก่อนๆมันวิ่งดีนะ
คันเนี้ยคันเนี้ยกบเคยขับ
คันนี้เคยขับแล้วก็มีเลกาซี่เป็นเครื่องเกียร์ออโต้แรงมากเลยอะ
เออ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 
แป๊บแป๊บร้อยแปดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ของจริง
เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ขายเดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนพวกท่อยางเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนทั้งหมดเลยเพราะว่าเอาเอาเอาใหม่ให้หมดเลยเพราะว่าอยากทำรถที่พร้อมขับ
ไล่เก็บเนาะ อือฮึ
หยิบมาปุ๊บขับไปไหนก็ได้อืม
ได้ได้เลย เห็นแล้วคิดถึงเลย
เนาะ
<laughs> ขับดีมาก
ชอบ ชอบคันนี้อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> ขับดีมาก
คันนี้ตั้งใจทำให้แต่ว่าก็ให้น้องไปใช้ เนี่ยอันนี้คันนี้คันนี้เครื่องหมู
อืม เอาคันนี้คือหมูอ่ะ
หมูออโต้
หมูออโต้
ใช่หมูออโต้ทิปหมูคอขาว
คอขาวทำไมผมขับแล้วมันแรงไม่ค่อยต่างกับคอแดงเท่าไหร่เลยมันก็แรงเหมือนกันนะ
วิ่งดีนะ
เออ
ก็ตอนนั้นอ่ะเหยี่ยวสองพันห้าเทอร์โบสองแปดสามห้า
อ่ะฮะ
ไอ้คันนี้ดูดตูดติดเลย
นั่นดิ
คันนี้ไม่ได้จูนด้วย
รอ
เออไม่รู้อ่ะดูดตูดติดเลยเอองงมากเลยอ่ะ
งงเลย รอ จริงแม่งแบบวิ่งดีอ่ะเหมือนไม่ต้องเสียเวลาสับเกียร์นะ
เออเกียร์มันยาวมันสี่เกียร์แล้วแบบแต่ละเกียร์มันก็ยาวกว่าไงแต่เราอ่ะไอเราหกเกียร์แล้วก็มานั่งสับสับสับเออ
ยาวเลยนะ ดังสับอยู่ โอเคทุกคนถ้าเกิดใครอยากได้คันนี้ก็ทักกันมาได้นะ คันนี้ดีจริง เดี๋ยวให้เฮียเม้งจัดการเก็บรายละเอียดก่อน อ่ะแล้วโปรเจกต์สองประตูไปกันหลายคันแล้วนะ
ก็สองประตูเหรอกำลังทำอยู่
ใช่ครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเนาะ
แต่ต้องอุบไปก่อนอุบไปก่อน
อุบไว้ก่อนนะ
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
ไว้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้เสร็จเดี๋ยวค่อยพามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของเขาโชว์เองดีกว่า
ได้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 
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาพี่โต้ง
พี่โต้ง
เดี๋ยววันหนึ่งอะโต้งสลันอะ
รอเดี๋ยวเฮียพาไปนะ
เออ อ่ะอ่ะ
<laughs> เฮียพาไปเที่ยวนะ
เออต้องให้พี่โต้ง
ขอบอกเขาไว้ก่อนเขาน่าจะดูแหละมั้ง
ดูเขาดูด้วยใช่
ดูอยู่นะ รบกวนด้วยฮะ
ต้องชวนไปดูอาณาจักรของพี่โต้ง
โอเคครับ จัดไปครับผม
อยากไปเหมือนกัน <laughs> เออ
อาณาจักรแลมโบอ่ะได้ยินอยู่
อะไรอะ เอฟ ที โอ ที่เขาทำเองอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราพาไปทีเดียว
เออ เออเออเออจะได้ไปเปล่าจะได้ไปเปล่าวะ
โอเคโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ พาทุกคนมาเที่ยวอู่พี่เม้งนะฮะ แล้วก็มาดูด้วยนะว่า วันนี้เราจะทำอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราไปเตรียมของในระหว่างที่เราส่งรถไปนะฮะ อันนี้ก็สรุปให้ฟังนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะเอาของมากองไว้ให้กับที่ เอ เจ ไว้ด้วยเนาะ แล้วก็จะพาทุกคนมาเที่ยวบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนัดกับพี่เม้งทีว่าจะ restore หรือช่วงไหนยังไง เดี๋ยวเขาว่าไงที ก็จะได้เอาไปขับเจอเพื่อนๆพี่ๆก่อนเนาะ ก็ทำคลิปมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะ ใครที่ดูอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนสนุกไม่สนุกหรือพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะ เจอกันทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย